สวัสดีค่ะ มาพบกับเราคนแชร์ข่าว วันนี้เราก็จะมาแชร์ข่าวสารประกันรายได้ข้าว ซึ่งวันนี้วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะคะ เป็นการจ่ายเงินให้กับเกษตรกร ในการชดเชยส่วนต่างประกันรายได้ข้าว ในงวดที่หนึ่งนะคะ ซึ่งมีการทยอยโอนเงินเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมา ซึ่งความคืบหน้าการจ่ายเงินของโครงการประกันรายได้ข้าวปีที่สองงวดที่หนึ่ง ทางด้านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร นั่นก็คือธกสนะคะ จ่ายเงินส่วนต่างให้กับเกษตรกรที่แจ้งวันเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ เก้า พฤศจิกายน ซึ่งมีเกษตรกรที่กรมส่งเสริมการเกษตร ส่งรายชื่อให้กับธกสเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร แปดจุดเจ็ดเก้า แสนครัวเรือน วงเงินกว่า เก้าพันสี่ร้อย ล้านบาท ซึ่งบรรยากาศวันนี้ในการจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวงวดที่หนึ่งก็เป็นไปได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะ ซึ่งทางด้านชาวนาก็ได้ออกมาร้องเรียนในเรื่องของการที่ทางด้านธกสได้มีการจ่ายโอนเงินไม่ครบซึ่งเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในกลุ่มต่างๆนะคะ ทั้งแอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook แล้วก็โพสต์กันเพียบเลยนะคะ ว่าการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้ข้าว ปีที่สองงวดที่หนึ่ง ธกสจ่ายเงินไม่ครบ เงินหายไปไหนมีวิธีการคำนวณอย่างไร หลายคนไม่ยอมนะคะ กรมบัญชีกลาง กระทรวงเกษตรและก็สหกรณ์นะคะ ต้องมีคำตอบ เพราะเมื่อนำแต่ละคนมาคำนวณที่ขาดหาย ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ บางคนก็ได้แชร์ตารางการจ่ายเงินอาทิตารางข้าวเจ้า เข้าร่วมโครงการครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ตัน ผลผลิตเฉลี่ยที่นำมาใช้คำนวณ หกร้อยสิบ กิโลกรัมต่อไร่ หากปลูกเกิน สี่สิบเก้า ไร่ก็ใช้ สามสิบ ตัน คูณกับราคาชดเชยส่วนต่างเท่ากับเงินเกษตรกรที่จะได้รับวันนี้จะเดินทางไปธกสใกล้บ้านเพื่อที่จะสอบถามเรื่องดังกล่าวนี้ก่อนนะคะ แต่เกษตรกรบางคนก็ออกความคิดเห็นได้ไม่ครบ อาจมีหลายประเด็นหนึ่ง เกณฑ์เฉลี่ยต่อไร่อาจน้อยกว่าที่คาดการก่อนหน้านี้ และแต่ละชนิดมีการจำกัดการช่วยเหลือจำนวนตันเข้ามาเกี่ยวกันอยู่ ซึ่งรอบแรกธกสจะทยอยโอนเงินให้ สาม วันทำการได้แก่ วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะคะอย่างไรก็ดีนะคะ ทางคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ได้ออกมาประกาศ คณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกร ผู้ปลูกข้าวเรื่องหลักเกณฑ์เงื่อนไข และวิธีการดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ รอบที่หนึ่งนะคะ ลงวันที่ เก้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปแล้วประกอบข้าวเปลือกหอมมะลิ จ่ายชดเชยตันละ สองพันเก้าร้อยสิบเอ็ดจุดสิบเจ็ด สตางค์ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาท สี่สิบห้า สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้าตันละ หนึ่งพั พันสองร้อยยี่สิบสองบาทสามสิบหกสตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ตันละ หนึ่งพันหกสิบหกบาทเก้าสิบหกสตางค์ และข้าวเปลือกเหนียวนะคะ ตันละ สองพันแปดสิบสี่บาทสามสิบสี่สตางค์และนี่ก็คือข่าวสารในสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับเกษตรกรท่านไหนนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องของการได้รับเงินไม่ครบ หรือว่าครบนะคะ สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์แล้วก็มาแชร์มาเล่าประสบการณ์เล่าสู่กันฟังนะคะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องท่านอื่น สำหรับวันนี้ทางเราคนแชร์ข่าว ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนสำหรับท่านไหนติดตามข่าวสารในทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในทุกวันค่ะ ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วพบกับคนแชร์ข่าวอีกครั้งในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ